ในหมู่บ้านเล็กบ้านเหล็กทางใต้ของแคว้น มีชายชราคนหนึ่งชื่อท่านปู้จิ่น เป็นขุนนางเกษียณ ผู้เป็นที่นับถือของชาวบ้าน เขาอายุมากกว่า 80 ปี มีลูกศิษย์มากมายทั่วเมือง แต่ทุกเช้า เขาจะไปนั่งรอที่ศาลาหน้าวัด แต่ไม่เคยนั่งจนอาจารย์เหยาเดินเข้ามานั่งก่อน วันหนึ่ง อาจารย์เหยาอายุ 96 ปี ล้มป่วย ไม่สามารถมาศาลาได้ ชาวบ้านเห็นท่านปู้จิ่นยังมายืนรอที่เดิม ทั้งที่ฝนตกลมแรง ลูกศิษย์คนหนึ่งถามว่าท่านเป็นถึงขุนนาง คนเคารพท่านมากมาย เหตุใดยังต้องยืนรออาจารย์ในวัยเช่นนี้ ท่านปู้จิ่นตอบเพียงเบาๆ เพราะความรู้ที่อยู่ในข้ายังมีต้นกำเนิดและต้นนั้นข้ายังไม่ได้ลืมแม้แต่วินาทีเดียว เขาหันไปทางวัดแล้วยกมือคารวะศาลาร้างก่อนนั่งลงเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เพราะรู้ว่าอาจารย์จะไม่มานั่งอีกแล้ว บางคนยืนไม่ใช่เพราะเหนื่อยไม่เป็น แต่เพราะหัวใจเขายังไม่ลืมว่าใครทำให้เขาเติบโต ภาพจบศาลาริมวัดเงียบสงบ ชายชราเพียงคนเดียว นั่งอยู่พร้อมรอยยิ้มและสายตาที่ยังมองไปไกล